สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ NodeJS Interview Question นะฮะก็คือคำถามสัมภาษณ์งานเกี่ยวกับ NodeJS นั่นเองนะฮะว่าเราควรที่จะรู้นะครับอะไรบ้างเกี่ยวกับ NodeJS ถ้าเกิดว่าเราต้องการไปสมัครงานแล้ว มีคำถามถามมานะครับ ก็วิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยควรรู้เลยนะครับผมเพราะว่าอาจจะเจอในคำถามสัมภาษณ์งานก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับว่ามีคำถามอะไรบ้างครับผมอันดับแรกนะครับก็คือ what is NodeJS นะครับซึ่ง NodeJS เนี่ยก็จะเป็น JavaScript Runtime Environment นะครับซึ่งถูกสร้างนะครับอยู่บน Chrome V8 Engine นั่นเองนะครับซึ่งก็คือจะเป็น Engine สำหรับ การทำให้ JavaScript เนี่ยมันสามารถทำงานได้ภายนอกเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับซึ่ง NodeJS เนี่ยแน่นอนครับว่ามันเนี่ยทำงานข้างนอกเบราว์เซอร์ก็คืออยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีตัว runtime นั่นเองนะครับเอาไว้ทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้นั่นเองนะครับผมต่อไปครับก็คือ what is NodeJS good for นะครับตรงนี้เนี่ย NodeJS เนี่ยนะครับเขาจะนิยมใช้ในเรื่องของการทำงานหรือว่าการจัดการเกี่ยวกับ connection หลาย ๆ ตัวนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย NodeJS เนี่ยมันเป็น single thread นะครับผมซึ่งมันจะเหมาะมากเลยสำหรับการทำพวก microservice นะครับแล้วก็พวก แอปพลิเคชันแบบ real time นั่นเองนะครับผมต่อไปครับก็คือเรื่องของ npm นะครับ what is npm ก็คือ npm เนี่ยมันจะย่อมาจาก Node.js Package Manager นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของ การใช้ command line นะครับเวลาที่เราจะต้องการติดตั้งพวกแพ็กเกจต่างๆ ที่เราต้องการพัฒนา Website นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ เวลาที่เราจะมีการใช้คำสั่ง npm เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องมีการติดตั้ง NodeJS นะครับลงบนเครื่องก่อน แล้วก็เราถึงจะใช้คำสั่ง npm ตามด้วยชื่อของแพ็กเกจที่เราจะติดตั้งได้นั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับก็คือ how do you create a Node.js app from scratch นะครับตรงนี้ก็คือวิธีที่เราจะสร้างตัว Node.js application เนี่ยจากศูนย์เนี่ยทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับจำเป็นมากเลยก็คือ เราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ก่อนใช่ไหมครับ แล้วเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้น จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ command line นะครับรันคำสั่งที่ชื่อว่า npm init นะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้คำสั่งตัวเนี้ยนะครับ มันจะทำการติดตั้งไฟล์ package.json นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เราเอาไว้ ใส่พวกสคริปต์นะครับ หรือว่าใส่พวกเวอร์ชัน description อะไรต่างๆเนี่ยได้นั่นเองนะครับ หรือว่าเวลาที่เราติดตั้ง dependency เนี่ย ตัวชื่อ dependency เนี่ยมันก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในไฟล์นี้นั่นเองนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าเออ ตัวแอปของเราตอนนี้มันมี dependency ตัวไหนบ้างที่อยู่ในNode.js แอปของเรานั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้ครับ เรามาดูเรื่องของ what does npm install do นะครับ ก็คือคำสั่ง npm install เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะให้ดูนะครับ รูปภาพตรงเนี้ยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าคือไฟล์ package.json นะครับ แล้วมาดูที่ด้านล่างครับ ก็คือในส่วนของ dependency นะฮะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า dependency ของผมเนี่ยมันมีอยู่ 4 ตัวใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ของผมเนี่ยต้องการที่จะเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมเนี่ยมีแค่ไอตัวไฟล์ package.json เนี่ยก็พอนะครับ แล้วก็มีพวก dependency ตามด้วยเวอร์ชันของมันเนี่ยนะครับ จากนั้นเนี่ยเวลาที่ผมจะเอาโปรเจกต์ของคนอื่นเนี่ยมาพัฒนาต่อเนี่ยจะสังเกตได้ว่าโปรเจกต์ของเขาเนี่ยมันจะไม่มีโฟลเดอร์ node module นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโฟลเดอร์ node module เนี่ยมันจะมีพวก dependency เยอะมากเลย ดังนั้นเวลาที่เราจะเอาโปรเจกต์มาทำต่อเนี่ยนะครับ ก็อัพแค่พวกไฟล์ที่จำเป็นแล้วก็ไฟล์ package.json ก็พอนะครับ ตัวโฟลเดอร์ node module เนี่ยไม่ต้องเอามานะครับผม ทีนี้เวลาที่เราจะติดตั้งนะครับ dependency ต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็แค่ใช้คำสั่ง npm install นะครับ พอเราใช้คำสั่งนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำการติดตั้งตัว dependency ที่มันอยู่ในไฟล์ package.json ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ในที่นี้ก็คือ 4 ตัวเนี่ยก็จะถูกติดตั้งมาด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์คำสั่งติดตั้งใหม่นะครับ ขอแค่ไอตัวไฟล์ package.json เนี่ยมันมีพวก dependency ต่างๆเนี่ยนะครับ ตามนี้นะครับ เวลาที่เราใช้คำสั่ง npm install ปุ๊บเนี่ย มันก็จะติดตั้งมาให้เลยนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็คือ how do you install library in Node.js นะครับ หรือว่าการติดตั้งพวก dependency นั่นแหละนะครับ หรือว่า library นั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะใช้คำสั่ง npm install นะครับ ตามด้วย name of the library ก็คือชื่อของ library หรือว่า dependency นั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับเราอาจจะเพิ่มตัว --save dev นะครับไปด้วยก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะติดตั้งนะครับไปเป็นตัว dev dependency ของเรานั่นเองนะครับ ก็ดูจากตรงนี้ฮะ ซึ่งรูปภาพตรงนี้ผมเนี่ยจำลองนะครับก็คือติดตั้งตัวlibrary ชื่อว่า node color นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้คำสั่ง npm install node color --save -dev นั่นเองนะครับผม ซึ่งพอติดตั้งเสร็จเนี่ยมันก็จะถูกนะครับเพิ่มเข้าไปในโฟลเดอร์ node module แล้วก็เพิ่มเข้าไปในไฟล์ package.json ด้วยนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับก็คือ how do you create a custom script นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการสร้างสคริปต์ custom ของเราเองขึ้นมานะครับ ก็เวลาที่เราจะสร้าง custom script เนี่ยแน่นอนครับต้องไปที่ไฟล์ package.json นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของscripts นะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าในรูปภาพเนี่ยมันจะมี 3 สคริปต์ด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีสคริปต์ start นะครับ dev แล้วก็ test นั่นเองนะครับ ซึ่ง start ก็จะเป็นการใช้ตัวคำสั่ง node index ใช่ไหมฮะ dev ก็ใช้ nodemon แล้วก็ให้ run index นะฮะ ส่วน test ก็จะ test ด้วย jest นั่นเองนะครับเนี่ย ซึ่งเวลาที่เราจะใช้พวกคำสั่งพวกเนี้ยนะครับ เราก็จะต้องพิมพ์ว่า npm run ตามด้วย name of script ก็คืออย่างเช่นถ้าเราต้องการ start ก็ npm run start หรือว่า npm run dev หรือว่าถ้าจะ test ก็ npm run test นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็คือจะเป็นการใช้งานตัว custom script ของเรานั่นเองนะครับผม ต่อไปครับก็คือ it is possible to create a front-end application with Node.js นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับตัวเบราว์เซอร์เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ run ตัว Node.js application ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เราสามารถใช้พวก Webpack นะครับ Parcel ในการ bundle code นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เบราว์เซอร์เนี่ยนะครับมันสามารถ run ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ครับเวลาที่เราต้องการใช้ Node.js เนี่ยสร้าง front end application ใช่ไหมครับ ซึ่ง Node.js เนี่ยก็จะมีframework ตัวหนึ่งสำหรับการสร้าง front end app เลยก็คือ Electron นั่นเองนะครับ ไอตัว Electron เนี่ยนะครับก็จะใช้ Node.js นะครับผมแล้วก็ Chromium นะครับในการสร้าง native app นะครับ อย่างเช่น VS Code นั่นเองนะครับผม ซึ่งไอตัว VS Code เนี่ยมันเป็นdesktop application ใช่ไหมครับ ดังนั้นตัว Electron เนี่ยก็คือจะเป็น framework ที่เอาไว้สำหรับสร้าง desktop application นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ Can you mention three popular Node.js frameworks นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไปเจอคำถามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยลองบอกนะครับ Node.js framework ที่มัน popular นะครับ ที่คนทั่วโลกเนี่ยนิยมใช้ก็คือแน่นอนจะมี 3 ตัวหลักๆนะครับ Express นะครับ ตัวนี้แน่นอนเลยนะครับ เป็นframework ที่นิยมมากจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ต่อไปก็คือ Koa.js นะครับ แล้วก็ Sails.js นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัว Koa.js เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Sails.js เนี่ยจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ real time เนี่ยได้ดีนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการสร้างพวกreal time app เนี่ยนะครับ เอาไว้สื่อสารกันเนี่ยแน่นอนว่าแนะนำตัว Sails.js นะฮะ ต่อไปครับ what is Express.js good for นะครับ ก็คือไอตัว Express.js เนี่ยนะครับนิยมเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับผม ซึ่ง Express.js เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเซตพวก routes นะครับ ให้กับเว็บแอปของเราได้นะครับ ในการสร้าง REST API อะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันจะยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการใช้ด้วย แล้วก็มีพวก middleware ต่างๆเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยทำการสร้างแอปพลิเคชันเนี่ยที่เราสามารถที่จะขยายหรือว่า scalable ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ what is crypto นะครับ ซึ่ง crypto เนี่ยก็จะเป็น Node.js internal library นะครับ ก็คือเป็น library ที่ Node.js เนี่ยให้มาอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยมันจะให้เรื่องของการทำพวกการ encrypting แล้วก็ decrypting password นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับทุกคนก็คือ how do we handle local and global scope in Node.js นะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะจัดการนะครับในส่วนของ local แล้วก็ global scope เนี่ยใน Node.js เนี่ยยังไงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนใน JavaScript นะครับในฝั่งclient side นะครับ ซึ่งใน Node.js เนี่ยตัวแปรที่มันถูกประกาศด้วย var เนี่ยนะครับใน scope ที่สูงสุดเนี่ยนะครับหรือว่าขอบเขตที่สูงสุดเนี่ยมันจะไม่เป็น global นะฮะแต่ว่ามันจะเป็น local ในโมดูลที่มันอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งในเบราว์เซอร์เนี่ย ถ้าเราต้องการเข้าถึงนะครับ Windows Object นะฮะ ก็คือไอตัว Windows Object เนี่ย มันจะเป็น global variable นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยลองใช้นะครับ console ในเบราว์เซอร์ดูเนี่ย แล้วก็ลองพิมพ์ Windows Object ดูเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าใน Node.js เนี่ย เวลาที่เราจะเข้าถึงนะครับตัว global variable เนี่ย เราจะใช้ คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่ชื่อว่า global นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ Does Node.js have access to the file system นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะใช้ Node.js นะฮะในการเข้าถึงไฟล์ต่างๆ ในเครื่องของเรานะครับผมเขาก็จะมีโมดูลหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า fs นะครับ หรือว่าย่อมาจาก file system นั่นเองนะครับ ซึ่งใช้ในการ read write copy แล้วก็ delete files นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ในเครื่องของเราได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ what does non-blocking mean นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมจะใช้รูปภาพอธิบายดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าพูดเนี่ยอาจจะงงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนมาดูรูปภาพด้านขวานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Node.js เนี่ย มันจะเป็น non blocking นะครับ ก็คือมันจะ ไม่บล็อกนะครับในส่วนของthread ที่มันทำการประมวลผลนะครับ ซึ่งใน Node.js server เนี่ยนะครับ มันจะไม่ถูกบล็อกนั่นเอง หรือว่า non blocking นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาที่มันมี request นะฮะดูตามรูปภาพนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมี request ส่งมาเนี่ยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งใน Node.js มันก็จะมีพวกevent loop นะครับผม แล้วก็ Node.js เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ก็คือมันเป็น single thread ใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันประมวลผลเนี่ยนะครับ มันยังทำงานต่อได้เห็นไหมฮะ ซึ่งตรงนี้ครับเราจะเห็นว่า thread processing หรือว่าการประมวลผล thread เนี่ย มันจะไม่ถูกบล็อกก็คือมันยังประมวลผลต่อได้ทำงานต่อได้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูรูปภาพตัวที่ 2 ครับ ก็คือ multi threaded server นะครับ ซึ่งถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น multi threaded server เนี่ยนะครับ มันจะมีการ blocking นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยพอมี request ส่งมาใช่ไหมครับ คนแรกนะครับส่งมานะครับ คน 2 ส่งมา คน 3 ส่งมา จะเห็นได้ว่าคน 3 กับคน 4 เนี่ย มันจะมีการ thread waiting ก็คือการรอนั่นเองนะครับ ก็คือมันทำการบล็อกเพื่อไม่ให้มันทำงานได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับ ระหว่าง Node.js server กับ multi-threaded server นั่นเองนะครับ ก็คือ Node.js เนี่ยจะเป็น non blocking ส่วนพวก multi-threaded server เนี่ยจะเป็น blocking นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับก็คือ do asynchronous functions run in parallel นะครับ ก็คือไอตัว asynchronous function เนี่ยมันทำงานเป็นแบบขนานหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่นะครับ ซึ่งไอตัว asynchronous function เนี่ยมันจะทำการ ประมวลผลนะครับผมในส่วนของการทำซ้ำของ event เนี่ยนะครับถัดไปนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะต่างจาก parallel process นะครับ หรือว่ากระบวนการคู่ขนานนะครับ เพราะว่ามันจะทำงานอยู่ในกระบวนการของมันเองนะครับ หรือว่า thread ของมันเองนั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับทุกคนก็คือ is Node.js multi-threaded นะครับ ซึ่งไอตัว Node.js process เนี่ยนะครับ กระบวนการของมันเนี่ย มันจะ run เป็น single thread นั่นเองนะครับผม แต่ว่าตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ child process module เนี่ยนะครับ ในการให้มันเนี่ยสามารถ run นะครับ multiple process ก็ได้นะครับ ใน parallel นะครับ หรือว่า workers นะครับ ในการที่เราจะ run multiple thread นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับก็คือ what's the difference between a web worker and a worker thread นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ web workers เนี่ยมันจะถูกดำเนินงานนะครับในเบราว์เซอร์แต่ว่าตัว worker threads เนี่ยมันจะถูกimplement หรือว่าดำเนินงานเนี่ยใน Node.js นั่นเองนะครับผม แต่ว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันก็จะ resolve same issue นะครับ หรือว่าทำการแก้ปัญหาอย่างเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำงานประมวลผลเนี่ยแบบ parallel นะครับ หรือว่าแบบคู่ขนานนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของ Web Worker Thread API เนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานตัว Web Workers นั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับในเรื่องของ Node.js Interview Question นะครับคำถามสัมภาษณ์งานที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเจอนะครับในเรื่องของ Node.js นะครับซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ